รีวิวทีวี SONY รุ่น X แปดศูนย์ J สวัสดีครับ พบกับผมเท่ณัฐรัตน์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำทีวี SONY รุ่น X แปดศูนย์ J นะครับ รุ่นนี้นะครับ ใช้ชิปประมวลผลตัว เอ็กซ์ วัน สี่ เค เอช ดี อาร์ Processor นะครับ ได้เฉดสีที่เป็น Triluminos ตัวใหม่เลยครับ ตัว Pro เสริมเฉดสีให้มีชีวิตชีวาแล้วก็กว้างขึ้นนะครับ ส่วนระบบเสียงนะครับ เสียงก็จะคมขึ้นมิติเสียงให้ความรู้สึกที่ยกระดับขึ้นมาอีกเกรดหนึ่งนะครับ สัมผัสประสบการณ์ความตื่นเต้นของโรงภาพยนตร์นะครับ ผ่านระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ สัมผัสได้จากทีวี SONY โดยตรงหรือว่าสามารถต่อผ่านเครื่องเสียง soundbar ได้เลยครับผม ส่วนในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ใช้เป็นตัว Google ที วี นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Android สิบ ตัวพรีเมียมนะครับ ก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ วัน สี่ เค เอช ดี อาร์ Processor นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยปรับโฟกัสภาพนะครับ ทั่วทั้งหน้าจอครับผม สีเป็นตัว Triluminos Pro นะครับ จะสีสันก็จะเลนส์สีจะกว้างขึ้นนะครับ มากกว่าปี สองพันยี่สิบ นะครับ ลำโพงทีวีเป็นตัว X Balance Speaker นะครับ ช่วยให้ความรู้สึกเหมือนเสียงออกจากหน้าจอเลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับมีตัว Light Sensor นะครับ ไม่ว่าห้องเราจะมืดนะครับ หรือสว่างนะครับ ทีวีจะสามารถปรับแสงตัวเองได้อัตโนมัตินะครับ เพื่อให้เราดูแบบสบายตา แล้วก็มี Acoustic Auto Calibration นะครับ ช่วยปรับเสียงนะครับ ให้เหมาะกับจุดที่เรานั่งนะครับ รุ่นนี้นะครับที่มีวางขายนะครับ ก็จะเป็นไซส์ ห้าสิบ นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้ว หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้วนะครับ และหากสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถแตะที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้นะครับ ก็จะมีเพจทีวียุคปัจจุบันนะครับ หน้าร้านก็จะเป็นหน้าร้าน PowerBuy เซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ มีสินค้าให้บริการลูกค้าอยู่นะครับ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของเราให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ